สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับเช้าวันอังคารที่ 26 กรกฎาคมนะครับ 6:55 น.นะเดี๋ยวดูภาพรวมของ XAU ภาคกลางวันนะครับ ก่อนอื่นเราดูภาพเมื่อคืนนิดหนึ่งนะครับภาพเมื่อคืนคือการที่เขาปรับลงมานะครับแล้วก็มีเด้งจากแนวสำคัญไป นะครับเราย้อนไปดู ก่อน นะครับล่าสุดที่ผมอัปเดตไปนะครับก็เป็นรูปนี้นะครับ ก่อนหน้านี้มีคำถามนะครับ คุณ คูริโกะถามผมว่าอาจารย์ทองมีโอกาสลงถึงไหนนะครับ คือตรงเนี้ยถ้าถามแบบนี้ผมอยากจะถามกลับนิดนึงว่าติดสถานะตรงไหนนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตำแหน่งที่ติดมันมีผลกับสิ่งที่ผมบอกขนาดไหนนะครับ จริงๆลักษณะเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ถามว่ามีฐานะราคาไหนครับคาดว่าจะเด้ง จาก 1715 ไปทาง 21 23 25 นะครับถ้าไม่ผ่าน 25 จะลงมาใหม่ นะครับรอบหน้าก็จะลงมาต่อนะครับ 1710 05 นะครับหรือว่า 1,700 ถ้วนๆนะครับคุณโคริโกะบอกว่าติด sell นะติด sell 15 ถ้า 15 เนี่ยมัน ถ้าเขาย่อให้นะฮะก็ควรออกมาก่อนนะครับแต่ถ้าไม่ย่อไม่ออกมาก่อนเนี่ย นะครับเดี๋ยวเขาจะลากเราไปทางนี้ก่อน นะครับในบริเวณที่มันออกข้างๆเนี่ยมันจะมีโอกาสออกข้างมาก่อนแล้วก็ค่อยยกหายกโลกลับไปแต่ลักษณะการเคลื่อนที่มันอาจจะเป็นแค่การเด้งฮะ นะครับก็ถ้าดูตามรูปเนี่ยผมเขียนเป็นอักษรไว้ นะครับจะเห็นว่าจุดเริ่มต้นเนี่ย0นะครับแล้วก็ย่อเป็น1นะครับ ทิศทาง อันนี้เป็นใน time frame 15 นาทีนะครับเดี๋ยวไปขยายความในกราฟอีกทีว่ามันมายังไงนะ แต่ให้ดูแนวโน้มแบบนี้ก่อนนะครับ เวลาเขาจะลงเนี่ยนะครับถ้ามันเป็นลงเป็นเทรนนะครับเราพูดว่า ลงเป็นเทรนนะอาจจะเป็นในเทรนเล็กๆใน time frame 15 นาทีเนี่ยสังเกตว่าลงแบบนี้ใช่ไหมครับลง นะครับแล้วมันมีเด้งนิดนึงนะครับแล้วมันลงมาต่อยาวเนี่ย สังเกตว่าเราวัดใน Fibo ไว้นะสังเกตว่า Fibo ศูนย์อยู่นี่นะครับ 1732โดยประมาณนะครับแล้วมันลงทางนี้ นะครับ Fibo 100อยู่นี่ แล้วก็ลงมามากกว่านั้นคือ Fibo 106.8 อยู่นี่ครับ172122นะครับแล้วมันลงมาแตะ เมื่อคืนนะประมาณ1714เนี่ยมันเป็น Fibo สำคัญนะ 206.8% นะครับแล้วมันก็จะเด้งนะครับเดี๋ยวผมอธิบายว่ามันมาอย่างไง นะครับพอมันมีโอกาสเด้งเนี่ยมันจะเด้งที่ทางประมาณนี้นะครับอาจจะมีขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยย่อแล้วก็ขึ้นนะ อาจจะขึ้นไปแตะประมาณ1721แล้วก็ค่อยย่อพอย่ออีกทีเนี่ยถ้าไม่ทำโลใหม่มันจะเด้งขึ้นมาอีกทีนะครับก็สำหรับคนที่ติดบายในโซนนี้นะ23 25เนี่ย ถ้ามันขึ้นไปให้ควรปิดก่อนเพราะว่ามีโอกาสที่จะไปไม่ผ่านแล้วลงมาใหม่ นะครับอย่างของคุณคูริโกเนี่ยถ้ายังไม่ปิดเนี่ย ถ้าเราจะทนเขาลากนิดนึงนะมันจะลากเราไปทาง2325น่ะแล้วค่อยลงมาใหม่เนี่ยถ้าหลุดโลลงมาใหม่เนี่ยทิศทางก็ลงทางนี้ ถ้าเป็นวงจรก็คือลง1เด้ง2เนี่ยลง3อันนี้เป็น3มันจะยืดจะยาวๆเห็นไหม นะครับแล้วก็ค่อยเด้งเป็น4ถ้าเด้ง4เนี่ยเด้งน้อยๆ นะครับมันจะลงมาลึกนะครับ ก็วงจรประมาณนี้นะครับทีนี้ไอ้ตัวเลขพวกนี้มันมายังไงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราวัดกันนะเดี๋ยวผมไปวัดให้ดูว่ามาไง นะครับภาพในกลางวันเนี่ยมีโอกาสจะออกข้างแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราดูภาพเช้านี้กัน นะครับก่อนอื่นเราไปถอยไปดู ในภาพ ใหญ่กันก่อนนะครับภาพใหญ่ก็คือ เดือนมีนานะครับปีนี้เลยนะครับ เคยทำสูงสุดไว้ 2,070 หลังจากนั้นก็ลงเป็นเทรนมาลงเด้งลงเด้งลงนะครับตอนนี้เราเทรดในตำแหน่ง 4 มา 5เนี่ยนะครับในตำแหน่ง4มา 5เนี่ยเขาจะมี detail ลองลงมานะครับเขาก็ลงเป็นเทรน ลองลงมาเห็นว่า มันจะลงเป็น1นะครับเด้ง2ลง3มาทำ low ไว้แถว1681นะครับเมื่อวันพฤหัสที่แล้ว นะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็เด้งขึ้นมานะครับผมวัด Fibo ตำแหน่งสำคัญนะ high 2นะครับกับ low 3เนี่ย แนวที่เขาเด้งถึงโซนแรกเนี่ยเมื่อวันศุกร์ไปติดอยู่ประมาณ1740นะครับแล้วก็วันจันทร์เนี่ยออกข้างๆเป็น sideway down ลงมานะครับตอนนี้เราเทรดอยู่ในกรอบนี้นะ1705กับ1740นะครับเราดูตรงนี้นะครับทิศทางก็จะเป็น อักษรตำแหน่ง การเคลื่อนที่ตั้งแต่ A มา B นะครับอันนี้เป็น time frame day นะครับถ้าเป็น time frame day เนี่ย แท่งนะครับ แท่งของวันที่แล้วเนี่ยจบไปเมื่อตอน นะครับประมาณ1นาทีที่แล้วนะครับก็คือแท่งนี้พอติดแท่งนี้เสร็จนะครับมันจะเป็นแท่งของวันใหม่ เมื่อวานมันเป็นลักษณะของการ ขึ้นไปก่อนใช่ไหมทำไส้บน แล้วก็ขายลงมาเป็นแท่งแดงลงมานะครับเดี๋ยวเราไปดูแท่งนี้กัน นะครับอันดับแรก วิธีการนะเรา mark เส้นนอนไว้เส้นหนึ่ง mark high สูงสุดก็ได้ครับ แล้วเปลี่ยนไปดู time frame ที่เล็กลงนะครับ time frame ที่พอจะเห็น detail ได้มากพอนะ แนะนำว่าดูสัก1ชั่วโมงเลยครับเราก็เปลี่ยนเป็น1ชั่วโมง นะครับถ้าดูแนว Fibo อันอื่นที่มันดูมันซ้อนๆกันเราก็ อาจจะลบไปก็ได้นะครับ นะ ลบไปก่อนนะแล้วก็เรามาดูภาพล่าสุดกัน ภาพล่าสุดก็คือตรงนี้ ครับอันนี้ถ้าไม่ใช้ก็ออกไปก่อนก็ได้ครับ คลิกแล้วก็ กด delete ที่แป้นพิมพ์นะครับ หลังจากนั้นเราที่เรา mark ไว้เมื่อกี้ก็คือตำแหน่งนี้นะ อันนี้เป็นภาพของเมื่อคืน ลักษณะการที่เป็นลง เป็นเทรนแบบนี้ลงมานะครับ แล้วก็มีเด้ง นะครับ แล้วก็ลงมาถึงนี่นะครับ ชุดนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ การลงที่ยังไม่จบนะ มันมีลักษณะการ sideway นะครับ ตรงนี้ออกข้างมานะครับเมื่อคืน นะครับไอชุดที่ลงมาเนี่ย ถ้าเราเห็นข้อมูลก่อนหน้าแบบนี้ครับ ใช้ low ใช้ high เนี่ยนะครับ เราวัดย่อแบบนี้ลงมาก่อน ก่อนหน้านี้เขาเคลื่อนที่เป็น sideway up แบบนี้ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาหนึ่งรอบนะฮะ แล้วก็ย่อน้อย แล้วก็ขึ้นทีหนึ่ง ชุดนี้จบเป็นน่าจะเป็น A เป็น B เป็น C นะ สั้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ชุดขวามือเราเนี่ยนะครับ มันเป็น sideway down ดูแบบนี้นะ อันนี้เป็น sideway up ครับ sideway นะครับ แล้วก็ up ทิศทางมันจะขึ้นนะครับ ขึ้นย่อขึ้น ฝั่งนี้เป็น sideway down มันลงแบบนี้ใช่ไหม เราเรียกว่า sideway นะครับ แล้วก็ down คือมันออกข้างๆก่อนอ่ะ ออกข้างๆก่อน แล้วก็ปรับลงมา ทีนี้สังเกตว่า high ตรงนี้กับ high ตรงนี้มันเตี้ยลงใช่ไหม คือเอฟเฟกมันเดี๋ยวมันจะลงแบบนี้ นะครับ แต่ว่าในชุดที่ลงมาตรงนี้ มันก็จะมีภาพรองๆตรงนี้ดู นะครับ เราไปดูใน time frame ที่เล็กลงเนี่ยจะเห็น detail มัน นะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมวัดให้ดูแบบนี้นะครับ ที่มันขึ้นจากตรงนี้ไป แล้วมันย่อมาทางนี้เนี่ย พอเราวัดไฟโบนัชชีดูนะครับ ในโซนแรกๆเนี่ยลงมาถึง 38.2% แล้วนะ แล้วก็มีเด้งหน่อยนึง นะครับ ถ้ากรณีมันเด้งไม่มากเนี่ยมันจะลงมาใหม่ตรงนี้ ก็จะลงมาทางนี้ได้ 1710 1703 โดยประมาณ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นการย่ออยู่ผมจะพูดคำว่าย่อนะ หมายความว่าถ้ามันย่อเนี่ยเราต้องรับ buy ข้างล่างนะ เพื่อจะ ให้เขายก high ยก low กลับไปที่ทางนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะ buy ทีแล้วก็ไป TP เหนือตรงนี้นะครับ ภาพมันยังเป็นการขึ้นแบบนี้ครับ อันเนี้ยที่ปรับมาชุดแรกมีโอกาสจะขึ้น E แล้วก็ที่ปรับเป็น sideway down เนี่ยมีโอกาสจะเป็นขึ้น B แบบนี้ นะครับ ถ้ามีการกลับตัวจากแนวสำคัญพวกนี้ นะครับ 1,700 กลมๆเนี่ยนะครับ 1,705 เนี่ย แล้วมันมีสัญญาณยก high ยก low แบบนี้กลับไปเดี๋ยวต้อง buy กลับไปที นะครับ แต่ว่าภาคกลางวันเนี่ยเราเทรดอยู่ตรงนี้เอง นะครับ ภาพเมื่อคืนคือลงจากตรงนี้มา ภาพเมื่อคืนคือลงมาจาก high นี้นะฮะ ในตอนบ่ายที่เขาขายมา1736ขายลงมานะครับทำโลไว้แถว1714นะเมื่อคืน นะครับแล้วก็เด้งกลับเนี่ยภาพแบบนี้เมื่อคืน ฉะนั้นนะครับ XAU ผมคาดว่ามันยังเป็นการย่อนะฮะพอย่อเนี่ย ถ้าใครติด sell ในโซน1710 1705เนี่ยถ้ามันถึงทุนควรปิดนะไม่งั้นก็ตั้ง TP ไว้ก่อนเพราะว่ารอบหน้าถ้า นะครับเราไม่ปิดเดี๋ยวเขาลากเรากลับไปที่เดิมเนี่ยเราก็จะเสียโอกาสไป นะครับทีนี้ในภาพลองๆเนี่ยเราจะดูตั้งแต่ตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้ B นะครับ1736ลงมา1714เนี่ยภาพเมื่อคืนมันเป็นอะไรนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดู รูปก่อนหน้า นะครับเดี๋ยวเราดูรูปเมื่อคืนนิดนึงนะก่อนที่เขาลงมาเนี่ยมันภาพมันเป็นแบบไหนนะ เนี่ย คือเมื่อวานเนี่ยภาพเป็นแบบนี้ที่ผมอัปเดตไปนะ ตอนที่เขาลงมาอันนี้ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ เขาลงมาทดสอบโลก่อนหน้าอยู่ประมาณ1724นะ ถ้าหลุดลงมาเนี่ยมันจะลงทางนี้แหละครับ1ต่ำกว่าโลเดิมนะครับก็จะมาทาง17นะครับถ้าลึกกว่านั้นมี20นะอันนี้เป็นช็อตต่อเดี๋ยวมันต้องดูนะครับภาพก็ยังมองแบบนี้อยู่ นะครับก่อนหน้านี้มี นะครับใครที่เทรดตัวคริปโตนะยังภาพยังมองลงนะครับ ETH กับ BC โอเค อันประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในภาพลองๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู detail ตั้งแต่นี้นะครับ B มา C พอ B มา C เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่ามาไง นะครับ ถ้าดูใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่ามีแท่งแดง1 2 3 4 5นะครับมันจะเห็นเป็นแรงขายมาแต่ว่ามันจะ detail มันจะดูไม่หมด เราแนะนำว่าไปดูสัก15 นาทีนะ ถ้า15 นาทีนะครับเราจะเห็น detail เพิ่มขึ้นนะครับภาพเมื่อคืนคือตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมเขียนให้ดูแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น high ของตอนบ่ายนะครับตอนบ่ายเนี่ยมันลงเป็น สังเกตว่าลงมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็เด้งน้อยพอเด้งน้อยเดี๋ยวมันลงยาว นะมันมีโอกาสที่แบบนี้อยู่นะ โอกาสที่ยังเป็นแบบนี้อยู่ครับลง1นะครับแล้วก็เด้ง2นะครับเมื่อคืนมันลงนี่ลง3นะครับแล้วก็ชุดนี้มีโอกาสเป็นชุดเด้งเด้ง4เดี๋ยวมันจะลง5แบบนี้ลงมาที นะครับผมจะวัดตรงนี้ดูก่อนนะว่าทำไมมันติดตรงนี้นะครับ ลักษณะการที่ลงมาเป็นแท่งแดง2แท่งนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของคลื่น1ได้นะครับ แล้วมีการซื้อไปเป็นแท่งฟ้า2แท่งสั้นๆนะครับอันนี้เป็นแรงเด้งนะมีโอกาสเป็นคลื่น2นะครับวิธีการเราจะวัดแบบนี้ลงมานะครับชุดแรก คลื่น1ความยาวนะครับ แล้วก็เอาไปวางที่ไฮที่เขาเด้งมาเนี่ยสังเกตว่ามันลงมาแตะในสำคัญนะ คือเมื่อคืนนะครับแนวที่มีโอกาสจะเด้งมันมีอยู่ 2-3 โซนนี่นะครับโซนแรกอยู่นี่ รอบแรกนะครับ Fibo สำคัญนะ 106.8 นะครับ แล้วเขาลงมาทดสอบ low อีกทีนึงก็คือ 1719 ใช่ไหมครับและมีเด้งอีกทีหนึ่งแล้วก็ลงมาใหม่ นะครับสรุปว่าในสำคัญเมื่อคืนอยู่ตรงนี้นะ 206.8 ประมาณ 1715 นะครับฉลับมานิดนึง ถ้าเราเข้าใจเรื่องการเคลื่อนกฎการเคลื่อนที่ของราคาในทฤษฎี wave นะครับ มันจะมีสัดส่วนขยายอยู่2โซนนะครับโซนแรกก็คือตรงนี้ถ้ามันคือ1 2 3เนี่ยขึ้น3โซนแรกอยู่นี่ นะครับอันนี้เป็น extension นะครับคือมันมากกว่า100เนี่ยพอมากกว่า100มันจะลงมาทางนี้ครับ 106.8 นะครับอีกโซนนึงอยู่ตรงนี้ เขาจะทำส่วนใหญ่นะเวลาเจ้าเขาไล่ลงมาเนี่ยเขาจะไล่2โซน นะครับไม่ถ้าไม่เด้งจากโซนนี้606.8 ก็จะเด้งจากโซน 206.8 นะครับเป็นสัดส่วนขยายเหมือนกันนะขึ้น3ขยายเหมือนกัน นะครับแล้วก็มีโอกาสเด้งแบบนี้ ภาพของกลางวันเนี่ยคือการเด้งตรงนี้ ผมก็ยังมองว่ามันคือการเด้งนะ ทีนี้เวลาเด้งเนี่ยเราจะวัดเด้งยังไงนะครับ เราจะวัดเด้งแบบนี้ครับเราใช้ high ของ2นะแล้วก็ low 3เนี่ยเราคาดหวังว่าไอ้คลื่น4มันจะเด้งทิศทางนี้ นะครับสัดส่วนการเด้งเนี่ยมันจะมีโอกาสขึ้นแบบนี้เหมือนกัน นะครับใน detail การเด้งเราจะเห็นว่า ชุดแรกมันขึ้นแบบนี้มานะ ใช่ไหมครับมาติดเท่าไหร่ครับ Fibo สำคัญนะ 38.2% นะครับแล้วก็ย่อลงมานะครับย่อเนี่ย low ไม่ได้ทำ low ใหม่นะครับมันก็จะเป็น sideway up แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสขึ้นแบบนี้ นะครับไอชุดนี้ถามว่าไปถึงไหนได้นะครับตอนนี้ถ้าตามนี้เลยนะ1719เนี่ย ของคุณโกริโกะน่าจะได้ออกแล้วนะ เมื่อเช้าของใครนะอีกคนนะครับก็ถ้าเขาเด้งเนี่ยนะครับมีโอกาสจะได้ออกทีนี้ถามว่ามันเด้งขนาดไหน นะครับเราจะดูตรงนี้กันว่ามันเด้งได้เท่าไหร่นะครับ จากข้อมูลที่มีเนี่ยจากข้อมูลตรงนี้เราจะพอ forecast ได้ว่ามันน่าจะไปถึงไหนนะครับ โดยเกณฑ์ง่ายๆเลยนะครับถ้าเรามองตั้งแต่ไฟบูศูนย์ขึ้นมานะครับ ถ้ามันเลย 38.2% มานะครับ1721เนี่ยมีโอกาสจะขึ้นมาทาง1723 1725นะครับก็ยังมองเป็นการเด้งนะครับถ้าใครติดดอยอยู่โซนนี้นะครับถ้าใครเป็นชาวดอยแถวนี้ ถ้าขึ้นไปให้ควรปิดก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะไม่ผ่าน 172526แล้วก็ลงมาใหม่ที่ทางนี้ พอลงมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราไม่ได้ออกนะครับ คือถ้ามันจะขึ้นต่อก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาตำแหน่งเข้าใหม่แต่ว่าถ้ากรณีว่าเรารู้ว่าเขามีโอกาสจะเด้งและไม่ผ่าน ตำแหน่งที่ผมว่าเนี่ยมันจะลงมาใหม่แล้วก็จะเสียสิทธิ์นึกออกไหม นะครับถ้างั้นถามว่าชุดนี้มันเด้งได้เท่าไหร่เนี่ย นะครับเราจะมีวิธีวัดอีกอันนึงก็คือเราจะใช้ข้อมูลก่อนหน้าเนี่ยวัดขึ้นไปนะครับเราเอาไฟโบชุดนี้ออกนะ แล้วก็ลองขยายกราฟตรงนี้ดูนะ นะครับ ก็เราเห็นตำแหน่งขึ้น A ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราวัด A เนี่ย แล้วก็มาวางที่ B ตรงนี้ นะครับ ใช้ Fibo ตัวนี้นะ Trend Based Fibonacci Extension เนี่ยนะครับ คือถ้าสัดส่วน1ต่อ1นะครับ มันมีโอกาสขึ้นตรงนี้ 2 2 2 2 2 3 ใช่ไหมครับ แต่ใน detail ย่อยตรงนี้มันมี detail มันอีกนะ มันก็มีโอกาสจะไปส่วนนั้นแหละนะครับ ถ้าจากข้อมูลชุดแรกนะครับ ถ้าเรารู้ A ตำแหน่ง A นี่นะ แล้วเรารู้ low B เนี่ย เราจะวัดคลื่น C ที่ทางนี้ได้ นะครับขึ้นทางคลื่น C ตรงนี้นะ ครับ วิธีการวัดก็คือเราให้สมมติฐานก็คือ A นะครับ ถ้า A เท่ากับ C เนี่ย มันจะขึ้นมา 1722 เนี่ย นะครับ แต่ถ้า A นะครับ น้อยกว่า นะน้อยกว่า C เนี่ยหมายความว่า C มันจะยาว มันจะยาว มันจะยาวกว่า มันก็มีโอกาสจะมากกว่านี้ไง มันมากกว่า 22 นะครับ ถ้าในกรณีมากกว่ามันจะไปตรงไหนนะครับ ก็มีโอกาสจะขึ้นมาถึง 2527 ได้เลยนะครับ ใน detail ย่อยๆตรงนี้มันมี การยก high ยก low ตรงนี้อีกทีนะครับ ถ้าเรา วัดแบบนี้เทียบไปอีกที นะฮะตำแหน่ง Fibo 100ก็อยู่ประมาณ 1721 นะครับ ถ้าเป็น Fibo 106.8 1725 Fibo 200 อยู่ที่ประมาณ 1725อ่ะสูสีนะครับ ถ้าใครติด buy ในโซน นะครับ มากกว่า 1721 ไป 25 เนี่ย นะครับ อาจจะได้ออกนะครับ แต่สำหรับคนที่จะรอ sell เพิ่มนะครับ ก็ควรให้เขาเด้งไปก่อน นะครับ เวลาลักษณะการเคลื่อนที่นะครับ เขายก high ยก low ยก high ยก low ย่อขึ้นมาแล้วก็ขึ้นใหม่เนี่ย เวลาจะ sell เพิ่มนะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะขายลงแบบนี้นะ เขียนใหม่นะครับ คือเวลา เราจะ sell เพิ่มนะ ให้เขาวิ่งให้สุดก่อน ยก high ยก low ยก high ยก low ยก high นะครับ พอไปติดแนวสำคัญนะครับ สมมติว่าติดอยู่ประมาณสักโซน 2527เนี่ย แล้วมีแรงขายลงมาช็อตแรก นะครับ และเด้งไปอีกช็อตหนึ่งไม่ผ่าน high เนี่ยเรา sell นะครับ แบบนี้มันเป็นการ confirm นะครับ เวลามันลงมาก่อนนะครับ อาจจะลงเป็น1เป็น2เนี่ย แล้วก็3 4 5เนี่ยมันจะลงต่อเนี่ย ไอช็อตที่ลงยาวๆเนี่ยเราจะได้รอบนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเรา sell สวนไปมันก็จะต้องทนลากนิดนึง นะครับ จะต้องทนลากนิดนึงนะครับมุมมองเราจะผิดนะครับ เมื่อมันผ่าน high นี้ไป นะครับ คือเราก็ต้องมีแผนสำรองนะ ถ้าเขาวิ่งผ่าน high นี้มานะครับ1732เนี่ยแสดงว่าเราผิดทางแต่ถ้าถามผมตอนนี้นะ ผมคาดว่าไอ้ชุดนี้เป็นชุดเด้งเพื่อจะลงต่อ ถามว่าถ้ามันลงต่อมันลงไปไหน นะครับ คลิปจะยาวหน่อยนะครับ ถามว่ามันลงต่อมันลงไปไหนเนี่ย ก็ก่อนหน้านี้มันมี low อยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ 1714ใช่ไหมก่อนนะครับ เมื่อคืนเราวัดแบบนี้ลงมาใช่ไหม นะครับแล้วก็วางที่ไฮนี้ ถ้ามันลงต่อมันลงไปไหนครับมีโอกาสลงไปนี่ครับ1710 1705สูสีนั่นถ้าอย่างนั้นนะครับในภาพลอง เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูแบบนี้นะ ก่อนหน้านี้มันเคลื่อนที่เป็นภาพแบบนี้ลงมาครับลง นะครับแล้วก็เด้งไปเมื่อตอนบ่ายใช่ไหมครับแล้วก็จะลงไปที่ทางนี้ นะครับในภาพลองนะครับมันน่าจะลงแบบนี้ลงมานะครับ ลง1นะครับเมื่อคืนนะแล้วก็เด้ง2และลง3เมื่อคืนนะครับ และตัวนี้กำลังเด้ง4อยู่นะครับกรณีเด้ง4เนี่ย ถ้ามันเด้งไม่ไกลมากนะครับ ไม่ผ่าน1725นะ เดี๋ยวมันจะลงมาใหม่ทางนี้เนี่ยภาพมันจะประมาณนี้แหละฮะ ไอเดียของ XAU ภาคเช้านะ มีโอกาสจะได้ไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยหาตำแหน่ง sell กันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ